สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้มานำเสนอแนวทางตัวเลขของ พ่อไพบูลย์ได้ครับผมตำลาวพ่อไพบูลย์งวดวันที่ 20 ครับพี่น้องเนาะมกราคม 68 ครับผม แนวทางตำลาวของพ่อก็อย่าเผลอเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น เลขเด่นครับผม เลขชุดประกบแล้วก็เลข หลักร้อยครับพี่น้องเนาะ ของพ่อไพบูลย์ครับผม เลขของพ่อก็ถือว่าเป็นเสี้ยนที่ให้เลข สายบนแล้วก็เพิ่นจะบ่ประกบหลายคู่เด้อครับพี่น้องเนาะก็จะเป็น ชุดเน้นๆครับผมสำหรับพ่อไพบูลย์ครับหรือว่าอีกหลายๆเสี้ยนครับผม สำหรับพี่น้องที่มักเลขหน่อยๆครับพี่น้องเนาะครับพ่อไพบูลย์ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมงวดนี้ 20 มกราคม 68 แนวทางตำลาวกับพ่อครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยครับ ไปรับชมรับฟังแนวทาง ตำลาวกับพ่อไพบูลย์งวดวันที่ 20 มกราคม 68 กันเลยครับ พ่อครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้ำเชียร์พารวยครับ
ครับพ่อ ตำลาวนะพ่อเนาะ
อยู่บ้านมื้อนี้อยู่บ้าน
มื้อนี้อยู่บ้านที่พ่อ
อยู่บ้านว่าได้ออกลงกล้องเลยหมู่เต้านี่ไปเที่ยวโอ้ยหนาวครับ น้ำมันยังเย็นอยู่ครับ
หนาว ครับพ่อ
มันเลิกน้ำแหมอันน้ำเชียร์พารวย
โอ้
น้ำเลิกเพียงหน้าเอิกเพียงข้อนี่มันก็ งดไว้ก่อน
ครับ
หนาว หนาวเย็นอยู่
ยัง <laughs> อากาศยังหนาวอยู่นะพ่อเนาะ ครับ
ปีนี้อายุหลายขึ้นก็เก่ามันก็คือต้องติดหนาวครับจ้ะ
ครับ แต่ว่าก็ ปีนี้ก็เป็นหนาวหนาว ยาวอยู่ดีพ่อ
ยาวถึงตรุษจีนถึง
โอ
มัน้คือปีนั้นบ่ปีนั้นฮอดสงกรานต์พุ่นเด้
ครับ
ตั้งแต่30-40 ปีก่อนพุ่น
โอ้
ฮอดสงกรานต์ยังหนาวเสยอยู่เด้
เพราะว่าปีกายนี่คือว่าเป็นจังซี่จะดีพ่อ
บ่ฮ้อนเอ้าแล้วปีกายนี่ฝนตกแล้ว
<laughs> แม่นอยู่พ่อ ปีนี้ก็เป็นจังซี่โอ้ แต่ละปีบ่คือกัน
บ่คือกันครับ
ครับ เอาพ่อมาตามแนวทางลาวต่อครับผม
เล่างวดที่แล้วพ่อให้0149เนาะ
ครับผม
พ่อดึงเด่นบ่เข้าสองงวดแล้ว0กับ1บ่เข้ามันไปเข้าผลตัวบ่ได้ดึงออกมา4กับ9เนาะครับเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขพ่อก็บอกเราพ่อบังคับข้างบนเด้อ
ครับ
เน้นบน
มันเบิ่นพร้อมว่าหั่น
เพราะว่าสูตรของพ่อนี่มันเน้นแต่ข้างบน
ครับ
ส่วนมากเป็นเลขบนครับ งวดนี้ได้หาตัวเด้อน้ำเชื่อพารวย
ครับพ่อ
เด่น3 4 5 8 9
3 4 5 8 9
ดึงเด่น3กับ4ครับ
ดึงเด่น3กับ4ครับผม
ครับผม พ่อมั่นใจตัวเดียวเด้อคือ3เด้อกันพ่อรูดกับพ่อก็รูดเลข3ครับ
ครับผม
มี35 38 39
35 38 39
นี่แหละพ่อว่าหาตัวนี้พ่อว่าข้างบนนี่ต้องติดมานำกันแล้วสองตัว
ครับผม
ไอ FC พ่อไพบูลย์กับตัวนำเด้อครับ53 83 93นี่นำ เลขสองตัวพ่อก็มีเท่านี้ละ
ครับผมกลับด้วยนะครับผม
หลักร้อย น้ำเชื่อพารวยหลักร้อยงดไว้ก่อนพ่อหาสูตรดีๆคิดขึ้นไหมกันมันจะคิดพักหมด
ครับผม
งดเกินบอก FC ของพ่อไพบูลย์หลักร้อยรออีกจัก อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ละ
ครับ ตอนนี้เอาสองตัวไปก่อนครับผม สองตัวบน นี่แหละครับ รูด3ด้วยพอเนาะ
รูด3ครับผม
ครับ เน้นรูด3ครับผม
ก็ไม่เชื่อเว้าข้างก็พ่อไว้เมื่อกี้อีหยังก็ไว้ถามหยัง
อ๋อ อัน ว่าสิเรียงกันเล่าเนี่ยนะพ่อต่อเล่าเนี่ยแหละ
โอ้นี่
ครับผม เพราะว่า มื้ออื่นก็สิ ไปธุระเลยก็เลย อัดเล่าต่อเลยนะพ่อ
ครับผม
ข่าวลงกับพี่น้อง FC ครับผม ครับ รัฐบาลไทยพ่อกับมีได้ครับผม รัฐบาลไทยพ่อไพบูลย์ครับ กับ มีเลขพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะพอบ่ได้ ประกบหลายคู่ได้ครับผมเม็ดเดียวแข็งๆครับพี่น้อง ติดตามได้ที่เก่ามาเชียร์ครับผม พ่อไพบูลย์ ครับ นี่นะครับผม เอาเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพอซ้ำนี่เด้อครับพ่อ ครับ
ไปน้ำเชี่ยพารวยเก่ามาเชี่ยอูน้ำใจนะครับเด้ออยู่ดีไม่ห้างครับผมสวัสดีครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม แนวทางตำลาวพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ ตำลาวพ่อไพบูลย์ครับ 20 มกราคม 68 ครับผม ครับ 20 มกราคม 68 ครับ เด่นบน 3 4 5 8 9 ครับผม 3 4 5 8 9 ครับ โดยส่วนมากเลยจะมา 2 ตัวด้วยครับผม หาตัวนี้ครับพี่น้องเนาะ 3 4 5 8 9 พอมักไปที่ 3 กับ 4 ครับผม ดึงเด่นออกมาครับผม ครับ ถ้าจะวิ่งรูดก็คือ 3เด้อครับพี่น้อง พอให้วิ่งรูด 3 ครับ ชุด 2 ตัวบนครับผม กลับด้วยครับ เลขพ่อจะเน้นไปทางบนเด้อครับผม เน้นไปทางบนครับพี่น้องเนาะ 35 38 39 ครับผม 35 38 39 ครับ ถือว่า 3 คู่นี้ครับบ่หลายเลยครับผม สำหรับ FC ครับผมที่งบน้อยครับพี่น้องเนาะ ลองตามเลขพ่อเบิ่งครับ พ่อไพบูลย์ หรือว่าพี่น้องที่จะวิ่นให้หมดก็ได้เด้อครับผม เพราะว่าเลขเด่น 5 ตัวนี่มักจะกอดข้อกันมาอยู่แล้วครับผม 3 4 5 8 9 ครับพี่น้อง 3 4 5 8 9 นี่แหละครับผม แนวทางตำลาวกับพ่อไพบูลย์ครับ เดี๋ยวคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะ จังคอยว่ากันอีกทีหนึ่ง หลายๆ เซียนมาร่วมกันครับผม ครับ เดี๋ยวมีที่เด็ดแน่นอนครับพี่น้องเนาะ ครับ ขอติดไว้ครับผมกับนำเชียร์พารวยครับ ชุดตำลาวร่วมเซียนกัน ถือว่าเด็ดครับผม สุดยอด รวมไปถึงเลขเด่น 3 สำนัก พ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ครับผม สามารถวิ่นกันครับพี่น้องเนาะ เอาจังค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งเด้อครับผม กับแนวทางตำลาวในงวดวันที่ 20 มกราคม 68 ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ